ตัวไหนค่ะวันนี้
ฮะ
ศูนย์เลยค่ะอาจารย์ได้เสือได้ศูนย์ศูนย์หก
เจ้ ว่าน้ำเนาะ
สมัครเลข
เจ็ดศูนย์ติแม่
หกศูนย์เจ็ดศูนย์ เราก็ไม่ได้แจ้งเพื่อนกันดีตัว
แม่น
กินไปยังไง
แม่แดงเบ้งได้แล้วนี่
ว่ากินก็เขาก็มาใหญ่ ก็ไปเก็บแล้วว่าแล้วเขาก็ไปเก็บมา
แย่บ่
อาจารย์เพิ่นว่าคันนี้มันเงินเงินได้เพิ่นนั่งว่าอยู่
แม่นแม่น
อาจารย์
อ๋อมันชวนมาสองสองวัดแล้วไปสอง
เดี๋ยว คันมีหมองอื่นอีกเดี๋ยวส่วนพระอาจารย์นำ นี่แหละเป็นจังซี่แหละ
บ่มีหรอกค่ะเรื่องตะวันน้องให้หรอกค่ะคือจะบ่ได้
เออ
ตอนนู้นตายยังจำไม่ได้ว่าเป็น
ไปได้ขึ้นไปเบิ่งตำรวจบ่คืออยู่ห่างๆนี่ยังเทียแน่ไปมาตั้งแต่ยัง
ยาย ขุดหลุมฝัง เสา เพื่อที่โยงสายไปเฮ็ดผ้าป่าลอยฟ้าใส่ปูน ใส่ ใส่หางไถพุ่นละ
เจ้าว่ามัน
ช่อฟ้าพุ่นละ
น่ะก็มันอยู่หมู่อื่นสิ มันอยู่ออกมาพี่สิ
จะว่าน้ำมันอยู่หม้องไหนคือไงมี ตอนเฮาขุดมาไงมี ลองจังซี่เลยเนาะ
ใต้อยู่
นี่แสดงว่าบ่ถือหรอก
คันคันอยู่อยู่
พวกเราอยู่ซื่อ
พระอาจารย์บัดนี้คันบ่อยู่ใต้น้ำเฮานี่ อาจารย์มหาส่วนพระเช่นไปใส่มือนี่ไปกันพุ่นแล้วโนนอุดมกับไปบ้านพ่อมีแล้วว่าซั่น
โนนอุดม
ไป หม่องมีไฟกับกระดงพุ่นแล้วว่าซั่น
ก็มีแต่ทอคนสาร
จังว่า
มันบ้านจักสาร
แต่ว่ามีอยู่หม่องหนึงแต่ว่าสิโทรไปดอก สิไกลพุ่นเลยบ้านอาจารย์เข้าไปในดง
บ่บัดนี้บัดนี้สิพาไปวัดบัดนี้ไปทุกวัดได้ในอำเภอเฮาไหม
นี่ที่ไปขอบริจาคเอาแองอยู่บ้านหม้อคง
โอ้ เอาก็ดีเด้ล่ะยังก็บ่แม่น
อืม
เฮ็ดคือนายพลเพิ่นมาเฮ็ดไว้หม่องหันหม่องนี้ก็เป็นศีลคือกันเด้
โอ้หน่วยบ่เพียงหน่วยบ่ถือกันนะ
ไว้บ่ล่ะเนาะ นั่นจักยี่สิบกว่าโตนี่ล่ะอาจารย์พัดลม
ล้านพุ่น
ครับ
เป็น
ปฏิวัติโอ้ยพ่อใหญ่นี่ก็ไปเอาของเก่ามาบริจาคคักกว่าเนาะว่า
ของห้างกันบ่ <laughs>
นั่นซุ่มเขาเจ้าแต่ว่ามันแบบพี่ย้วนซ่อมนี่นะ
โอ
อันซ่อมใส่จังซี่นะ
้
เป็นมือสอง
เออมือสอง แต่ว่ามีแต่รุ่นดีเด้
อืม
รุ่นสมัยเก่าเนี่ยบ่แม่นสมัยเฮาซุมื้อนี้เด้
ของห้างเนี่ยบ่ว่าของบ่ดีเนี่ยของดีเนี่ยแต่ว่ามันมันยังบ่ใหม่ซื่อ
แม่นครับ
มันอายุมันก็บ่โดน
แต่ว่าคันพี่ย้วนไปเห็นนี่โอ้ยเรานั่นแล้ว
เคยซ่อมเคยซ่อมอยู่
เราว่าเราเราถามอยู่ ฮะ
มันก็ได้บ่พอข้าวคือเก่า
เออนั่นแม่นอันเพิ่น
มันบ่ทนคือเก่า
อืม
เอามาซ่อมมือสองคือพี่ย้วนเฮ็ดนี่
ส่วนมากมันสิอันนั้นมันนั่นล่ะ
<laughs>
โอ้ยสะเก็ดมัน สะเก็ดมัน
มันบ่อยู่เลิกกว่านั้นเด้
เนี่ย
เว้ย
นี่ผมบ่อยู่เลิกก็แสดงว่ามันผ่านแล้วตัวซั่นนี่
บ่ได้อยู่ช่วงบ่ได้อยู่ช่วงนี้
ผ่านแล้วซั่นผมบ่อยู่เลิกปานนี้
อยู่วางนี่มันมันมันอยู่ คืออุ้ยเด้แต่เก่า
นี่มันสิเป็นคลอง
เคยเห็นอยู่แต่ว่าจำบ่ได้หรอก หมู่ไหนก็ได้
ตรงนี้มันสิเป็นอันเป็นว่าวอยู่นี่
อืม
เออ
ตะกี้มันก็ก๊อก
แต่ปิดออกแล้วล่ะละว่าวปิดออกแล้ว เอาไปใส่พุ่นแล้ว เอาอันซุมนี้เฮาไปจังซี่พอเขียว รถไถด้านนี้บ่ได้เห็นบ่
ไหนมัน
โอ้เสียมแสดงว่าหนักเติบเสียมเนี่ย
จอดมันก็บ่อยู่เด้
มันไปแล้วไป มันว่า อยู่ใส่แต่บอกจอนเฮ็ดแนวหนักๆมันบอกมันแบกมันพัทสีมาเนาะ
อืม
ไปไว้เนาะ มึงอุ้มเอาผู้เดียวมึงก็ได้ดอกมันน้อยกว่ามึงว่าซั่นมึงก็อุ้มเอาไปผู้เดียวได้อีหลี โตมันใหญ่
ได้แล้วไปอาลาด
โอ้ยมึงคือใจน้อยนะมึงสิเป็นผู้ใหญ่บ้านได้บ่ละจอนว่าซั่น
ไปเวียงกุ้มขับรถไถก็บ่อยากไป ไปมาจังเลยมันไปยังพาเขาไป
เหี้ย ที่เรียกว่าที่ไปตัดไม้ด้ามขวนมาอีก ตัดไม้ด้ามขวนมาว่าค่าค่าบ่พอว่าซั่นคือมื้อนึงมันสิยากว่าซั่น
ไงมี เอาหัวมันดอมมาทางพุ่นนะหัวมันเนื่องมาทางพุ่น
พูดหนึ่งๆก็คือ
เออ
เห็นเป็น
ให้มันนึ่งนะให้มันนึ่ง
ให้มันเนื่องให้มันงัดกับอัน
ให้มันส
สาย
บ้านนี้ลงฮอด
ประปาลอยฟ้า
นั่นล่ะล่ะพ่อมี
ปลาลอยฟ้าครับผม
อืม
อ้าวจังอยู่บ้านโนนตาลกับหมู่ข่อยได้ล่ะไป บัดรอบสุดท้ายไปเป็นเจ้าภาพให้เพิ่น
เออ
โทรมา
อืม
สู้พากันไปไสล่ะผมวางสิ
อืม
ออกไปหน้าทั่วคุณลุงว่าซั่นออก
มีเสียง
เออ
ไป
จอมโบสุด
ท่อนนั่นล้านท่อนนั่นเที่ยงไว้ให้งัวว่าซั่น
อืม
แต่ว่าบอกน้อยๆมื้อนั้นให้ดอกตอนตอนที่ผมย่างเข้าไปน่ะคือเอาไปให้ แนวมัน กลุ่มเข้ามาตั้งแต่บ้าน กุดแก่เนี่ย
อืม
เฮาบ่ทันได้เข้าไปนะมันเป็นกลุ่มน้อยนึงอีกคือบ้านกุดแก่นี่ละ
เออ
แต่ว่าขึ้นบ้านเดียวกันเขาแยกหมู่บ้านบ่ได้มันเป็นบ้านนึงอีก ซุ่มมันอาเพิ่นก็ออกไปอยู่พุ่น รอหน้ารอหยัง นั่นละซุ่มนั่นละ เลยว่าสูเอาซ่องไปบอกว่าพ่อลุงมาเด้อว่าซั่น เออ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 มึงข่อยข่อยสิบอกเบิดนั่นล่ะว่าซั่นเด็กน้อยสองสามตัวว่าซั่น แต่ว่าผมก็สิโทรไปอีกคือเก่านั่นล่ะ
อืม
หา บ่ได้ไปหาเด้แต่ว่า มือเอาจังสิไปหามือสิได้ของเขาอีหลีจังสิไปหาสิวางที่
สิมาซอยเอาเขียงอยู่ซั่นว่าส่งมา
ก็จะได้เขียง
ไปไส ไปไสก็บ่ได้จักเที่ยวซั่นว่า
อืม
นี่คือมามา
เอาพ่อใหญ่อั่นบ้านไหนก็ซั่นเว้านำอาจารย์สมพรอยู่
มื้อนี้บ่ มื้อนี้บ่
ครับเรายังใจหาย ห่วยบ่ซอย
โอ้บ้านบ้านบ้านโคกม่วงต้นน่ะ
เจ้
เขาบูชาตัว
เออบ่ซอยหัวมันดอกว่าซั่นร้อยนึงเอาไปเลยสำบายให้ว่าซั่น เอาไปกับเจ้าก็ไปหาพระอาจารย์เหมือนตัวว่าซั่นนั่งเว้ากันอยู่เตียง
อืม
สมพ่อเรา
มันนั่น
สิแม่นพี่น้องพ่ออีเปี่ยว
เอ่อ
ลึงต้องเว้าลึงกันกับพ่ออีเปี่ยวอยู่ถามหาผู้นั้นผู้นี้เนี่ย ถามหาก็สิว่า พ่ออีเปี่ยวถามหาพ่อใหญ่เหมียนเตี้ยแม่น่าเกี่ยว เป็นใดว่าซั่นเนี่ยเป็นร้อยแล้วว่าซั่นเดี๋ยวนี้ เหมียนเตี้ย เป็นร้อยไปก็บ่ได้ว่าซั่น ห่วย ผัวกับเมียมันคือสิคือกัน
โอ้หลวงพ่อปล่อยไฟ เอาแท้ตัวนี่ ฮะ ไม่ค่ำ เข้าไป เกือบเข้า อืม
เอามาเถินร้อนไหมไหม
โอ้หลวงพ่อคือเร่งคักแต่ เออแม่มันหยุ่มเนาะ
มันไม่เป็นนี่ขาดตะโดนแล้ว ไอ้ตะเมาตะมาตะเมา
อืม
ผู้เดียว
โอ้ยคนหนุ่มมันเอาผู้เดียวละ
แต่สองคนมันจะเป็นหาม
เออ
เอ้ย
อ่าตัว
เอ้ย
เอ
เรียนยังหามาแต่ต้นมันพุ่นน้อง
อ ปึ๊บนั่น โอ้ย
เอาลูกหมูมัน เก็บ
นี่เอาท่านี่ก็ได้นี่
เอาเอาบักจกมา
ที่บ่เนื่องครับบ่บ่ยัน
บักจกไม่ใส่ผมมี
ฮะ
นี่ข่อยเอาไปไว้แล้ว
แล้วแต่แล้วแต่ผู้เฒ่าว่า
โอ้บ้านแล้วอยู่ บักจกไหมว่าเคลียร์ที่ดินผมไหม
เอานี่ละ เอามือข่อยไว้โกดังเอาบักจกไปล่ะก็สิได้ต้นคูณมานี่
ท่านี่มันบ่เอาซ้ำนี่บ่เรื่อง
เขียม
เรื่องแบบนี้บ่ยัน
ก้มเรื่องซ้ำนี่ไป
ว่ามันจังสี่แล้ว
นี่แหละสี่สิบห้าองศา
เออเอา
กันมาอยู่ไปยังไงพอเช่น
หมดเก้าสิบคนเดียวหมดพัน
ฮะ
ไปอีกที่อาจารย์
ผมบอกเลย
เออกันบ่เอาถมเลยว่า
บ่ได้ฟัง บ่ได้เสียปัญหานี่ดิ
เอาก็เอาบักจกไปเนี่ยมันจังได้ต้นคูณมาหนึ่งกัน
อืม
ก้นแม่มันเงาไปรวดเพียงว่ามีมันก็สิไล่แต่ว่า
คนเอานี้ดีจิเลย
ก้นเอาอีหลีน่ะเนาะ
เบิ่งยังได้หัก
ออกทั้งหักทั้งคนเนาะ
เอามาหักเกี่ยวนะ
เนี่ยต้นคูนอย่างดีตัวนี้ เอาสีทองมาใส่นี่ยังสิคักได้โอ
ให้มันเก่าเสีย
แต่ว่า
สีสเปรย์คนนะครับ
บอกนี่เอาไปต้มแป้งแล้ว
เด้
เอามาติดนี่เอากระดาษมาติด
ว่าให้พ่อมีเอา
อืม
ลูกหมูมาลูกจังหน่อยเนี่ย
กระดาษแล้วยังอยู่ ฮะ
ก็ได้แต่ง
อืม
ซื้อซื้อสีสเปรย์มาสีตัวละร้อนจะไม่ได้ต้นกัน
สี ท้องสีเงินนี่แม่เว้ย
อืม
เอ้ย
อืม
ที่มีผู้มาว่าอยู่นี่เอาคือเอาไว้มองจังซี่ตินะ ก็จะบ่ฮู้จัก เอาเกี่ยวไว้ไส
อืม
ร้อยฟ้า
นี่ละมิกมิกอันนั้น หมอลำเขาก็สิอยู่นี่ใกล้ๆเฮานี่แหละ
เฮ้ยดีให้ยังวะ หาเงินไปเฮา แต่ว่ากะเทียคือบ้านน้ำยานบ่ได้เงิน
แม่น
เออพอเอาหมอลำไปเงินคนลังบึนเขาหมอลำ
<laughs>
เขาว่าเขาวัดครับเด้
บัดนี้ซุ่มสิไปทำบุญฮอดบ่เข้าวัด
แม่น
ใส่หมอลำก่อนเลยบ้านตลาด
แต่มัน
เลยบอกผู้ใหญ่นี่ผู้เจ้าอย่าพาไปเพิ่งหมอลำไปทำบุญนำเพิ่นก่อน
คน คนก็สิหลายเนาะ
แห่ผ้าไตรก่อน
ขายขนมเส้นส่งเฮ็ดขนมเส้น
อืม
พ่อใหญ่น่ะสพน่ะ
ส่งนี่
ฮอนมึงสนามสีนุ่นดำ
อืม
กะเล่านี่ล่ะ
ศาลหลักเมือง
เออสันกะเล่านี่ล่ะอาจารย์
อืม
เจ้าเฮ็ดศาลหลักเมือง
ถ้าไปว่า
เรียบร้อย ลักโยงเสียก
เราดี
จากคุณมาปึ๊บจากกระปาลอยฟ้า เพิ่นว่าให้หัวคนมันหะกับเงินขึ้นไปนี่ว่าซั่นว่า
ผู้ใดอะไรขึ้นไปมัดไปปีบ่
ไว้ซุ่มเขาเจ้าอั่นไฟน่ะเขาเจ้ามาดอกซุ่ม
ห้องเตรียมบอกว่า
โอ้ยหลวงพ่อปล่อยฝ่ายคือส่งเอาแท้เสียวะ เพลงใดเนี่ยคือยัง ตาหวานแท้
โอ้ย มาตอนตื่นเนี่ย
ที่ <laughs> งานเพิ่งแล้วมันเลยมีไอ้ที่
อีกหน่อยครับไปเลย ครับถือว่า นั่นมือแรกว่าจะไปบูชาพาม
ของยาย
ครับ
โอ้
มือแรกได้บ่
ได้ได้
ครับก็ดีแล้วคุณ คำเจอ มันจะสวนเย็บใบใหม่มาให้ครับ
เออ มาจากถุงหมดได้พอ
เยอะมาหลาย
แต่งแต่ง รถแพ้เขา
ขึ้นไปเสียลวดนัด
เขาเนาะ พนังกอเขาเนาะ
เป็นฮุกล้อเด้
หลงรอด
โอ้ยที่นี่เป็นเด็กบัก
นั่งขอเขาให้เจ้าเบิ้งปฏิทินข่อยเนี่ย
เอาในล้าไปพอดี
ล็อก ล็อกล็อกพอดีเด้
มันแหลมมันแหลมโอ้ย
ล็อกแน่
เอา วางเอาไม้ตัวนั้นมาดู
เออนั่นละเอา
เอาตีล็อกอีกป่ะเนี่ย
ตัวนี้มันทั้งแว่ลงมา
ล็อกอีกเด้
ทั้งนั้นเราแหลมรถตีหามันหลุดไปเลยมา
อันป้ายมันเหลืออยู่สองอันพอดีเลยเนี่ยเป็ด ป้ายมันเหลืออยู่สองอันพอดีเลยใส่ขาง
ไปไม่ใช่ภาพ
แมน
เอา
เอามัด
มัดลวดเนี่ย ลวดเออลวดกันเตะตัว
ตู้ใส่ลิ้นหมดเลย
เออ มาที่เอา
ว่าตีล็อกตี
ตัวนี้ตัวขวางแม่นบ่
เออซอยตี
ตัวขวางสองตี กับตัวนี้เห็นบ่ ตัดอีกได้นี่ เอาตัดตัดตัวนึงเอาตัวนึงเป็นแบบนี้มัน
เอาจะไม่หันหน้าผมตัดได้ จะไม่หันละ
จับอันนี้ครับ
เอายับไปแล้ว
วางใส่ใส่ วางไม่
วางมาตู้ได้ป่ะ
วางตู้อ่าสองตัว
ถึงรถได้ถึงรถได้ ดึงดึงดึง
เย่ดี
นี่แหละยึดไป นี่ดูนี่
เย่จะดู
นี่เรามันต้องใช้มือไปเนี่ยว่าจับเลยเดียว
เนี่ยนี่
ต้องนั่งเสียบมือเสียบเลือดปูตรงมาเลยนะ ไม่พอดีก็ต้องเสียบ
วัดนั้นตัดอีก เห็นบ่ วัดตัวนี้ตัดอีกวะ
ติดป้ายพ่อ
ตัดทางมันแม่นนี่
เอาทางมันดี
ตัดทางมันนั่นเราอ่ะ
ตัดทางเรา
ตัดทางเน่าๆเออทางคุณละ
ทางนี้มันนอน
เอาหลังนี้เอา
ๆหาปริมาณเอาว่าทางไหนมันเอาดีเพิ่นก็ได้ตัว
เห็นบ่
ลั่นไปแบกมาแม่ตู้
ไปไปยายเป็ด ป้ายใส่ป้ายเดียวก็ได้ พอเดียวก็เทียงใส่รถคันอื่นนำนะเหลืออันหนึ่ง
ไม่แปลงไม่แปลงทำอยู่ป้ายป้ายเดียวว่าเดี๋ยวไปใส่ คันนี้น้ำมากัน
เออเหลือเหลืออยู่อันหนึ่งพอดีใส่เนี่ยอันหนึ่งใส่รถเราอันหนึ่ง
ไม่แดงๆไม่ยังเอา ดูบ่ ยิงแดงไหม
ตัวกินก็รู้ละ กินไม่รู้ โอ้ตะปูเขาว่าล่ะ
ล็อกวะเนี่ย
แล้วมีฝีมืออยู่หรอ
ตะปูตะปูมันจะล็อกวะเนี่ย
ตีอยู่ทางใต้ก้อนแล้ว
พันนั่นแน่ลวดแน่
โอ้อีกแล้ว ยอดแล้ว
อ๋อรถแล่น รถแล่นมันตีงเด้รถแล่นเอาบักมันใจเด้อลวดอิ่วไปลวดร้ายไป
หลายๆรอบรถหมุนๆเข้าหัน เดี๋ยวมันสูดได้
เกี่ยวอีก
เกี่ยวครับเกี่ยวครับไล่นึงอีก
เอามัน
มันบ่อยู่
อันนั้นยิงเขียวเลย
ย่ำบ้างในนั่งไห้บ่ได้
บ่ลวดนี่ไม่ใช่ปัญหาขี้มคาบดึงปัดรถเนี่ยมามันคือตะปูหรอก
ไปนั่นน่ะ
ไม่รู้เรามั่นใจหรอกแต่มันหัวเรายังมัดอยู่
มันรู้มันถนนว่าไปเขาเขา
นี่ดีทีทิศ
เป็นแต่ว่าอยู่แล้วนะที่มันหลุด
คนคนผูกไว้แล้วแล้วบางคนมาอยู่บ้านพี่เนาะ
ปล่อยว่าไปกินเขา
จ้างผมไปมัดเนี่ยบ่บ่บ่หรอกตัวละสิบบาทตลอดมันเดี๋ยวมันตายค่ารัก
มีหลายรอบว่าให้
เขาเจ้าขึ้นตาสั่นให้เดี๋ยว
หัวเขาบอกเขามัด
เอามาไปเดียวไปนึงไว้แป้ง
อีกข้างเดียวตี
ข้างเดียว จงไว้คันอื่นนำ
แม่นถามอะไรก็ตีตีห้าวเลย ห้าวเลย
เออต้องเอาห้าวมาใส่อีกแค่สิมัดป้ายได้ไป
เอาบ่ไปให้พวกเราไปให้เอาไปมา
กันใส่ฟังไหนฟัง
แล้ว แล้วแต่สร้างที่ใส่ให้ อืม
เรื่องเหลือสีฟ้าสีป้องกันเลย เอาอีดี แล้วแต่เจ้าเสียวขึ้นสูงขึ้นขึ้นสุดมันก็แล้วแต่เจ้า นี่มันสิลงโตพอดีเลย มันสิยื่นออกมาหน่อยนึง
อืม
เดี๋ยวเอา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 ซ้ำผ่าไม่ไกลออกมาทางนี้เล็กน้อย
ลักษณะไว้ เออ
อืม
ทั้งนั้นให้อยู่เสมอตัวนั้นแม่นครับเอาตัวนี้กายซ้ำผ่า
เออ นี่นี่
เพราะเพราะว่าว่า
แม่น
นี่สาธิตทองจันทร์นี่
เฮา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 แวะเฮาลืมไม่ได้
เออเพราะว่าผ่าเขาผ่าเขาก็จะตึงได้
ยืนได้
ป่าขาวเงาเด้
นะ ว่าตัวนี้เอาเอาเสมอกับ
อืม
เอาเออน่ะน่ะพ่อใหญ่นี่เข้าใจนี่บัดนี้ต้นนี้เฮาสิเอาขึ้นสูงหรือสิเอาเที่ยงนี่ก็ได้แต่
เหล็กเอ อ แม่นครับเสี่ยวขึ้นสูงหรือเสี่ยวลงต่ำก็ได้
เอาขึ้นผู้เอาขึ้น
เอาขึ้นที่แข้งเล็กคุณแล้ว
ตามตามผมว่าเนี่ยเอาขึ้นเพียงเหล็กพอนี่มันจะเป็นช่องลมแม่จังหน่อย
เออเอาขึ้นแข้งเล็กคุณแล้ว
เออ
อืม
เนี่ย
โอ้ช่องลมย่ามรถเขาเรียนนี่ล่ะผู้อยู่นี่มีลมเขา
สูงจังถนัดดี เออ
เอา
แม่นมันสิปิ้งตาเจ้าของเรา
ไม่มีโทรศัพท์เปิด
บอดอะเด้
นะ
บอดมีเหรอเด้
ว่า
เตี้ย
ปากกระดำเด้อ
โอ้ย ฟ้องใส่บอดแล้วเนาะ
ปากกระดำเจ้าเจ้าว่าสังเกตตาม
ตะปู
ตัวพวกใช้บอด
ปากกระดำอันนี้ เงี้ยนั่น
สมโพสาวน้องไข่เพิ่นเนาะ
โอ้ย
เอาละเพียถอนนะเพียถอนนะเพียถอนนะ
เอาขึ้นไปอีกวะเนี่ย
ตัวนี้ใช้ระยะสั้นไหนพออยู่ขึ้นมา
นี่ นี่นี่
บ่เอาเอา
เอามังมาก่อนเอา
เอาขีดไว้เจ้าขีดไว้เพื่อนี้
เออเออระยะสั้นนี่ละเออนี่ละ
ของแท้มันเป็นผ่า
ไม่ไม่ดูเนาะ ไปย่อมแล้วหันดูแห้งๆ
เจ้าไปคุยอยู่ข้าววะ
ทั้งล่างก็ดูทั้งทั้งก็ดูเนาะ มีบ่ดูแต่ตัวนี้ตัวนี้เนาะก็ดูกันเนาะ
เอาทางเปียดตอกด้วย
นั่น
พุ่นไปตวงใส่พุ่น
มันแม่นดูบ่มันคือยังเข้าง่ายแท้ บ่อนไม้อั่นผักกะเดาบ่
ว่าแต่มันสิตียาก
อืม
บอกผู้เขาบ่กินเหล้า พวกไม้อะ
ฟังว่าเดี๋ยว
เอาเนี่ยไปห้องทางหลังมัน
มันก็พอดีแล้วพระจอน
โอ้ยปั่นแทกไว้ปะ
พอดีวะ
นั่นนามันก็พอดีแล้วเลยแม่
เอาห้องจังไว้
ก็ที่ห้องเดียว
ห้องห้องอะไรเนี่ยมันสิสีลอก
ห้องหลัง
ผ้าผ่า
ห้องพื้นมันให้มันสูงขึ้น
เออ ปั๊บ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 
เสียงเขามาขันบัตร
เออนั่นละ
ไปนี่
เสียกเสียกเสียกมัดผ่าเต้ไหมไว้ก้อนแมงครับ
ว่าว่ามัดแกลงไปกับรถ
เจ้
เอาขึ้นโน่น
พ่อบ่เสียก
ใช่ละเสียกว่ามันหน่วยเลยเสียกเสียกนี้นี่
เดี๋ยวไปหา
โอ้ย ปั่นแทกไว้ปะ
แต่ก็ไม่ไปหันเด้มันหัดลงหันเนาะ
อยู่ใส่เล็กเนี่ย
อืม
ขันสนออยู่ใส่เล็กได้เลย
เสียบก็ได้
นี่ป่ะเสียกเสียกเบิดไปอันนี้เสียก
อันนี้พ่อเพิ่น
เอาไว้ทั้งนอกเอานอกเล็ก
เอา
เอานอกเล็กเอานอกเล็ก เออ เพราะว่าทำเพิ่นว่าเดี๋ยวเงี้ยไม่เนี่ย
ตู้เพิ่นเสียคนนี่ละ
เออนั่นแหละมันก็บ่ขาด
ว่าห้ามตัดว่าท่านเจ้าของเสีย
เขากระด้งเนี่ยจะสุดเลยเนี่ย
นะ
เขียวเขียว สุดแน่เลย
นี่ก็นี่ก็บ่ขาด เสียกโลเรานี่เสียกโลก็ขันให้เรารถ
ไม่คันแน่นๆแน่หัวหน้าหนู คันเกี่ยวลงมาใส่ตัวล่างน้ำเกี่ยวแต่หัวเทิงซะนั่น
นั่นนั่นพ่อใหญ่หำกำลังเอามาน่ะเชี่ยวเสียเขียว เสียเขียวไง
ขัน ไปรู้แล้วอยู่ขันนั่น
คันอันนี้ก้อนก็ได้คันนี้ก้อนก็ได้ที่กันตู้ตกเตี๋ย
โอ้มันมันสิตกลงมา
เสียก่อน
โอ้
เอาอย่างนี้เอาสิ
คันคันให้มันให้มันมั่นใจรวดพ่อใหญ่อำ
เอาไปมัดไปยังครับ
มันใส่ล้อมันอะไรทีแล้ว เออคือมาสอดของหูมัน
เนี่ย
เออ มันสิไปได้อยู่ที่
เออนั่นน่ะสนเสียกสอดเข้าไปในหันสนเอาสนมันแหลมๆ
ได้เป็นคนไหวไปเลย
เฮ้ยเราเป็นนักร้องเก่าเนาะบ่เป็นคนไหวเด้
เราเป็นคนไหวมา
เป็นนักร้องเก่ายังก่อสามพันแก้วเตี๋ย
สอดเอา
เขาเก่งเนาะเป็นนักร้องบ่ผ่าน สามพันแก้ว
เจ้าไปสอดแล้วยังครับเลยเขายิงโง่รอมัน
จานบี้ก็ไปเป็นมือ
มันสิมันรอไว้เดี๋ยวนี้
เออ
หางเคียงก็เต้นไปเพราะหางเคียงนักร้องกับร้องไปแต่นักร้อง
มันนี่ก็มัดล้อนี่จองลงมันนี่เนี่ย
แม่นบ่
เออ เจ้าจะไปมัดเอามัดซีล้ออ้อมไปอยู่นี่
เอาก็บ่เลยเพื่อนไปในหัวหน้าหนูสามพันแก้ว
บ่บ่
เอาพญาเจริญเป็นนักดนตรีตัวบัด
ล็อกลงนี่บ่
เออล็อกบ่อยมันคือบ่อยมันดินได้บ่อยมันหลุดไปเลยนะนะล็อกใส่กับไม้ได้ก็ได้ว่าแต่บ่ให้มันไปใส่ได้ ให้มันอยู่นะว่าหมาย
วางแต่เสียกอย่าให้เสียกหลุดออกจากล้อมันนั่นน่ะ ที่เอาเข้าไปว่างั้นน่ะอันน่ะ
ดึงมันจะเนียนติ๊กคนเดียว
เออ ให้มันได้ยิงเขียวเลย มันแน่นไหล
ปาดอย่างเดียวเนี่ย
ย่างย่างนั่นปาดเอา
อืม
ย่างมากปาดเอาเลย
โอ้ยมันไฟเจ๊ยหันแล้วเลยแหละ
เออมาใส่ทางนั้นมัน
กะว่ารถตกหลุมมันบ่หลุดพุ่นน่ะ
คือบ่ให้หลุดอย่างเดียว
แม่น
จะแล้วงานบ่มีหลุดจะได้มากหมดละไป
อืม
แต่เอ็นนิดหน่อยยังกัดบ่ขาดมันบ่ต้องไกลมันกัดขาดอยู่ดิ
ที่กันขาดด้วย
เอ็นเบอร์สี่สิบเบอร์สามเบอร์ยี่สิบ
ให้ตัดบ่เนี่ย
บ่บ่มัดไปเรื่อยๆมัดจนหมด
เออว่าใส่ กันไก่
เสียกเราเสียกพ่อใหญ่เสียงจะร่อน เราบ่ให้ตัดว่าซั่นว่า
เอาใส่เบ็ดมือนั้น
มันยังหลายอยู่ก็เสียบ
ขี่รถไปมา
เจ้า มัดตัวนี้อันผ่านตู้ไปใส่บุญก็ได้ มัดมัดตัวนี้
กวาดตู้เลยบ่
กลับกวาดตู้
ไม่ได้ใส่ฮอตเบ็ด
บ่จะไปกวาดหลังมันพี่แม่จะไปกวาดทั้งนั้น พี่พี่เอามาสอดใส่เหล็กนี่ก่อน
สอดสอดเหล็กออกไปทางนอก เออพุ่นละ
เอาเอาเอายัดเข้าไปเอายัดเข้าไปข้างในให้มันอยู่ประมาณยัดเข้าไปในตู้ยังไง
งานตี
ยัดเข้าไปในตู้
ใส่หูเหนียวเลยนะ
คือเขามัดขวบตู้นะเข้าใจว่า
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เขาเขาเป็นตาที่จะปูแล้วเขาเป็นตาลวดคาบเทียมบ่
บ่บ่บ่ แล้วจะ
แล้ว
นี่จะไว้นี่ตลอดนั่นย่าย่าใหญ่มองนั่นนี่
บ่แม่นบ่หนูบ่ได้มัดเกี่ยวตัวนั้นเด้
บ่ง่ายดอก
นี่จะมัดไปเลยสิ
คิดว่าไปพูดแล้ว
เอางั้นก็ได้
แต่ว่ากัน
ตัวเรียนเพิ่น
เสีย